เด้อสอบน้อยสิบบาทสิบบาท
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยนั่งขึ้นรถกับยายเลยเนี่ย นี่คนน้อยนี่ขึ้นรถกับยายนี่ แอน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 บึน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  นู่น ไปซื้อกับข้าวไปมานี่ ซื้อกับข้าวเนาะ อืม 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 อ่ะไป อืมซื้อกับข้าวกับแม่อุ้
ไป โอ้ยไปเด้อ
ยอยากไป
เออได้ยินเสียงรถลุงดุยแล้วบ่ ลุงดุย ลุงดุย
นู่น ซื้อกับข้าวแล้ว โอ้ป้าสั้นก็ไปแหละ ขี่รถปืดไปแล้ว คนมาซื้อกับข้าวเยอะแยะ อีรถเอาไปเลย อะไรแม่ แอดมินสีเขียวมาจากฝั่งนู้นเดินไปเสื้อสีเขียว เป็นแอดมิน บ้าน คุณพ่อพระเอก ลูกแตงโม คนมาซื้อกับข้าว เอิญเอาลูกโอ้ยอีนายแม่กระแดงบ่มีลูก โอ้เพิ่นเอิญหมาเพิ่น ไปเต็กผู้หมาเพิ่นก็ได้ อืม บักพีเพิ่นนะนะบักพี อืม เป็นคน ไปซ่อนใส่วะ ไปซ่อนอย่างเด้คำคำคือมืดมืด บ้านเห็นบ้านหลังใหญ่ บ้านยายไม่หลังใหญ่ได้บ้านยายหลังน้อยๆอันนี้ดู บ้านคุณนายแหลมเพิ่นผู้ ผู้ลึกภัยนี่บ้านบ้านบ้านกระต้อชายสูตรไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้ว ไม่มาแล้วไม่ยังอะไรแดง
ปิ้งตับ
ตับเหรอ ตับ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 ใช่ไหม แปดสิบเก้า คนก็ซื้อกับข้าวซื้อดีดีกับข้าว <laughs> ป้าชันจะไปใจมือนี่
วันนี้อยู่บ้าน
อยู่บ้านนอนทั้งเวน
ไม่
ฮะทำไง
ฮะ ตูน
เมื่อแล้วบ่
เอาอะไร
เมื่อแล้ว บายบายก่อน
แดงหรือได้คงไก่กินก็กลับมาหุ้งเอาบายบาย
บายบายก่อนเร็วๆบาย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 
บายบายยายหนู
บายบาย
บายบายคร
นี่เดี๋ยวัยายบ่ให้ขี่รถอีเด้อ
บ มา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  เพลงที่ไป
ตาก็ดูไปแล้วบ่ ตาก็ดูยังบ่ไป ยับไปใกล้ๆหน่อยสิ โอเค ประดับเนี่ย แล้วก็โยน ซื้อกับข้าว แม่ผู้ใหญ่ซื้อกับข้าว มันได้ป้าเอ้ย มัน มันอันนั้นมกใส่หัวปี บ่
ตู
วาดมาขาย ใกล้เกี่ยวแล้วบ่ข้าวนะ
ถ้าคอยมีจักมันเขาเกี่ยวหรอบ่ยั่งเลยเนาะ
เจ้าชีเกี่ยวอันใดก่อน
อ๋อก็เกี่ยวตัวมันเหลือง
มันเหลืองบนคูอัน <laughs> คือบักตั้มกระดอก
มันมีเหลืองบนผู้อันแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยเสียลบมาได้ใส่เด้
ก็เกี่ยว
นั่นนี่บ่ นั่นนี่ก็สีเหลืองแล้วแต่ยัง
ยังเนาะ
ลงลงลง
ค่อยไปเบิ่งอยู่
รถล้มน่ะ
ต้องเอาใบมันสีเหลืองๆก่อนนะคุณ
เนาะมันได้ตัวเกี่ยวอยู่
คุณผู้ใหญ่
มันได้ตัวเกี่ยวอยู่ ตัวเกี่ยวตัวเหลืองผมต้องสุกหมด
ค่อยจะไปถ่ายอายุปัจเจ้า ปัจเจ้าเกี่ยวค่อยไปถ่ายของประกำเดี๋ยวมันนะ
เมื่อเลย
อ๋อของประกำเกี่ยวแล้ว
มือนี้น่ะ เมื่อวานนี้เขาเกี่ยวนะ
อืมเขาเกี่ยวไปถ่ายแล้วเมื่อวาน
ค่อยน่ะเอามือเกี่ยวได
เมื่อนี้เขาก็ มือเกี่ยวบ่
อืมตัวเกี่ยวเด้อ
เอาเอารถเลยมันช่างเร็วเร็ว
มันหีพอครบมีเกี่ยวมันมาเข้าหี
มือเกี่ยวก็ดีคอยยังเราไปเกี่ยวน้ำ
มันไปเอาอัน มันไปเอาคู่เฟืองเขานะ
น้ำนะหันแห้งแล้วบ่นั่นเฮือนประวัตินะ
สะนะบอก
น้ำไหลลง
ไหลจอกๆอยู่ไหน
เออสิไปถ่ายมืออื่น
อะไรคอย
มืออื่นสิไปถ่าย
ไหลคอยจะลอกจะลอก
เสียงยังวะชนยังเด้
ไม่ได้ช่วงไหน
เสียงโวยวายแท้
มันเป็นคอยดัง
ช่างเบิดโวยวายแท้วะ
เมา
เมาปะเนี่ยลุงเตรียมนี่เมาตลอด นี่ค่ะภูเหล็กไฟ มาแล้วภูเหล็กไฟนะคะ
ไฟมันบังต้นหมากลำไย
อ้าวไม่เป็นไรครับเขาก็รู้
ก้นกระปูไปลองกัน
กระปูยัง
ปูหน้าไม่รู้
โอ้เพื่อนมาจากไหนวะเฮ้ยไปเอาปลามาบ่ แย้ม ไปเอาปลามาบ่
ซื้อเบ็ดซื้อเบ็ด
ฮะ
ซื้อเบ็ด
มาแต่ไปใช้เบ็ดอ๋อ
ซื้อเบ็ดเรียบร้อย
เพิ่งไปใส่ มันสิติดอยู่บ่เนาะ ฮะ
โป้มเจอเจอ มีแต่โป้มเอาอันนั้นไปเจอแล้วเอาปลาเก่งเจอแล้วเจอจะได้กบ
หมานี่อ้วนจังเลย หมาพลอยแพม เพื่อนคอยมาจะไปใส่เบ็ดกบนะมันเพิ่งไปใส่วันนี้ใช่ไหม แย้ม มันจะใส่วันนี้ใช่ไหม ชื่อยังประยุ
หมกหน่อไม้จ้ะ
โอ้ยอยู่หน่อไม้ไปชื่อหมกหน่อไม้วันนี้
ไม่หลานชายอยากกินแต่ค่อยไม่ได้กินหรอก
โอ้ยกินนี่ก็แข้งเปี้ยรู้แล้ว ยิ่งเปี้ยกว่าเก่า
เออไม่กล้ากิน
บ้านแม่แหลมนะหลังใหญ่นะเว้ยถ้าใครได้มาเป็นลูกเขยนี่สบายเฉิบ อืมสร้างไว้ให้แล้ว
หาโตคือเก่า
อ่า
<laughs> ว่าเราได้ลูกลืมกันยังไม่ได้อยู่
อ่า
ถ้ามันได้คู่ปี มันได้คู่ปีจะได้หลายอยู่
โอเค เมียช่างวาค่ะ นี่ค่ะ เมียช่างวามาซื้อกับข้าว นี่เมียช่างวา สวยไหม อ่า ไปแล้วผู้ เอากับข้าวไปสู้ช่างวากินแล้ว อ่าตะกระดูเดินหน้า มียังนะผลไม้นะ ผลไม้มียัง มีแค่ลองกองนั่นแหละ โหมันหวานไหมวะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่า ลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว โอ้หาต้นดอกไม้เข้าไปตะพึดตาผือ
อ่าเรียกเบิกเรียกส้มมาเด้ อมาเด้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 อเรียกเอาเรียกเอา
โอ้มาเด้อ มาเด้อ เลือกเอา เลือกเอาว่าสั้น เลือกเอาบ่คิดเงินกับเขาแค่นี้ละบ่ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ